ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาอยู่หม่องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มาอยู่หม่องเฮ็ดงาน แต่ว่ากะถ่ายรูปละจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้กะเล็กถ่าแนวเช็ดกระจกอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของเตี้ยโพด บันไดมันบ่ถึงจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วกะให้ช่างเพิ่นไปหาบันไดหาแนวเช็ดกระจกมาให้อยู่จ้ะพี่น้อง ขาสั่นพี่น้อง ขาสั่น มันขึ้นบ่ได้จ้ะ แล้วก็ช่างกับเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้ามันบ่ถึงเธออย่าปีนเด้อว่าซั่น ตกลงมามันบ่คุ้มว่าซั่นจ้ะ ก็เลยช่างเพิ่นก็เลยไปไอ้นั่นให้อยู่จ้ะพี่น้อง ไปหาแนวมาตั้งขาจ้ะ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้เล็กสิได้ อิหยังก็ล่ะ สิได้เช็ดกระจกบ่ นี่จ้ะพี่น้อง กระจกที่เล็กต้องเช็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บาน นี่ล่ะจ้ะ ข้างนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่เบิ่งจั่งซี้คือจั่งมันบ่สูงเด้จ้ะ คือจั่งมันบ่สูงจ้ะพี่น้อง แต่ที่แท้แล้วสูงจ้ะพี่น้อง ทั้งสูงทั้งหนึ่งคนเตี้ยพร้อมล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เล็กสิเช็ดกระจกแล้วบ่ <laughs> มันสิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งอุปกรณ์ แล้วก็เบิ่งอันนี้มันต่ำโพดจ้ะพี่น้องจ้ะ มันบ่มีบันไดสูงไปกว่านั้นจ้ะ เบิ่งเล็กสิปีนขึ้นไป มันก็ปีนบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง <laughs> ไอ้ดอกไม้เพิ่น นี่แหละจ้ะพี่น้อง ที่เล็กต้องขึ้นไป สูงอยู่เด้จ้ะพี่น้อง สูงอยู่เด้ อย่าว่าบ่สูงเด้อนี่ เบิ่งทรงคือบ่สูงซื่อๆล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากะด้วยความที่เจ้าของกะขาสั่นนำล่ะพี่น้อง <laughs> ขาสั่น ขาสั่นจ้ะ <laughs> ถ่าได้พักหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ช่างยังบ่มาเลย หาบันไดให้เล็กได้บ่บุ เบิ่งทรง <laughs> จ้ะ ลุ้นลุ้นลุ้น มายืนแอบอยู่จ้ะ ยืนแอบ เฮาก็บ่ได้แอบดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ อุปกรณ์มันยังทันได้พร้อมเนาะจ้ะ อย่าว่าเล็กอู้งานเด้อ เล็กบ่ได้อู้งาน <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกัน ลุ้นลุ้น มาซอยเล็กเช็ดกระจกพี่น้องจ้ะ สุขใดไหนจะเท่าเราได้ทำงานพี่น้องเอ้ย <laughs> ทำงาน ทำงานจ้ะพี่น้อง มีความสุข ถ้าได้เฮ็ดงานอยู่บ้านซื่อๆ บ่ คือชีวิตบ่มีค่าเนาะพี่น้องจ้ะ พอได้มาเฮ็ดงานแล้วจั่งฮู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าขึ้นหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ไปลุย งานคือเงิน เงินคืองานพี่น้องจ้ะ สู้ๆ กันไปจ้ะ พี่น้องจ้า ตรงนี้คือเป็นห้องซาวน่าจ้ะพี่น้องจ้า ห้องซาวน่า ห้องอบซาวน่าจ้ะ ได้บรรยากาศสุดๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ได้บรรยากาศสุดๆ เลย ค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้ว เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติเย็นเย็น ย่างขึ้นเขา ตอนนี้กำลังสิไป ย่างไปรถจ้ะพี่น้องจ้า สิย่างไปหารถจ้ะพี่น้อง ย่างขึ้นเขาอีกคือเก่าจ้ะ เมื่อยจากเฮ็ดงานแล้วก็ย่างขึ้นเขา <laughs> ไป ไต่เขาเด้นี่พี่น้อง ไต่เขาเด้นี่ ย่างขึ้น โอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็มื้ออื่นก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์จ้ะพี่น้อง เย้ วันหยุดจ้ะพี่น้องจ้า ได้พ้อพี่ๆ น้องๆ เฮามื้ออื่น เต็มเม็ดเต็มหน่วย พักผ่อนอย่างเต็มที่จ้ะ สู้งานต่อในวันจันทร์จ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง ค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง บายบาย พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บายบายจ้ะ เจอกันคลิปหน้า อุ้ย